สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้ผมจะพาไปซื้อผักที่ตลาดไท เขาบอกว่าถูกครับช่วงนี้ผักถูกก็เลยพาท่านผู้ชมนะฮะไปชมตลาดไทกันครับท่านผู้ชมครับดันดัน ตลาดไทนะครับเอ่อตอนนี้เราออกจากเอ่อตัวเมืองนครราชสีมานะครับที่จะมุ่งตรงสู่ตลาดไทครับระยะทางก็คงไม่เกินสามกิโลเองนะจากตลาดไทครับจากจากจากตัวเมืองนครราชสีมาไปตลาดไท นะครับท่านผู้ชม ครับตอนนี้เรากำลังขับครับนี่คือเส้นทางบนถนนมิตรภาพ ถนนคู่ขนานครับท่านผู้ชมครับ ตรงบริเวณนี้เป็นถนนคู่ขนานนะครับท่านผู้ชมครับ โอ้เมื่อคืนนี้ฝนตกครับที่นครราชสีมาก็เลยชุ่มฉ่ำไปหน่อยครับโอเคครับก็ถือว่าเย็นครับ ครับนี่ครับ ถนนคู่ขนาน บนถนนมิตรภาพขาออกครับท่านผู้ชม เราจะไปซื้อผักถูกๆทานกันกัน ครับท่านผู้ชม ช่วงนี้ ผักล้นตลาดนะฮะ โอเคครับท่านผู้ชมครับนี่ครับตลาดเทิดไทใกล้ถึงแล้ว เราวิ่งอยู่บนถนนคู่ขนานนะครับท่านผู้ชมครับ ตรงนี้ก็จะเป็นโรงเรียนนะฮะ โรงเรียนราชสีมาวิทยาลัยครับท่านผู้ชม ผ่านโรงเรียนราช ราชสีมาวิทยาลัยครับท่านผู้ชมครับ วันนี้นะเป็นวันต้นสัปดาห์ ครับท่านผู้ชมครับอ่าเรามาถึงกันแล้วครับท่านผู้ชมครับตลาดเทิดไท นี่ครับด้านหน้าของเรานะฮะทาง ซ้ายมือก็จะเป็นตลาดเทิดไทยครับท่านผู้ชม นี่ครับตลาดเทิดไทยครับเราจะเลี้ยวเข้าตลาดเทิดไทยเลย นี่ครับ รถที่ชิดทางด้านซ้ายมือของเราก็จะเข้าตลาดเทิดไทยหมดนะครับท่านผู้ชม นี่ครับตอนนี้ เราเข้าตลาดเทิดไทยแล้วครับท่านผู้ชมครับ ครับก่อนเข้าตลาดเทิดไทยนะครับจะมีศูนย์นะฮะป้องกันเกี่ยวกับเรื่องโควิดครับจะมีการตรวจนะฮะเพื่อให้รถทุกคันที่เข้ามาต้องได้รับการตรวจครับท่านผู้ชม ครับโดยมีรับสติกเกอร์นะว่าได้ผ่านการตรวจและคัดกรองเรียบร้อยแล้วครับ ขอบคุณมากครับพี่ ครับ ก็จะมีการตรวจแล้วก็มีแจกสติกเกอร์นะฮะว่าได้ผ่านการตรวจเรียบร้อยแล้วนี่คือตลาดเทิดไทยครับท่านผู้ชม ตลาดเทิดไทยครับพี่ ท่านผู้ชมครับ ครับเราจะมาทำไมกันเหรอเราจะมาซื้อผักถูกๆทานกันครับท่านผู้ชม ตรงนี้ก็จะเป็นตลาดทุเรียนครับท่านผู้ชม นี่ครับแหล่งของถูกตลาดผักครับท่านผู้ชมครับ เอ่อตลาดเทิดไทยตอนนี้กำลังก่อสร้างอยู่ไปเรื่อยๆครับท่านผู้ชม ครับท่านผู้ชมครับผมจะมาหาซื้อผักสักนิดหนึ่ง ของถูกครับเพราะช่วงนี้ผักล้นตลาดครับท่านผู้ชมครับ พริกถุงเท่าไหร่เนี่ย
ยี่สิบบาทครับพี่
แตงกวาขายไงพี่ แตงแตงกวาขายไงพี่
แตงกวาโลละยี่สิบห้าบาทครับ
ครับแตงกวานี่โลละยี่สิบห้าบาทเองท่านผู้ชมครับ ถั่วฝักยาวกำเท่าไหร่เนี่ย
อืมงามมากเลยเนี่ย
ถั่วห้าสิบห้าบาท อันนี้สั้นๆนี่สามสิบ
แล้วอย่างนี้
อย่างนี้ก็โลละห้าสิบห้าแบ่งได้ช่างกิโล
นี่เขาแบ่งกันไม่ใช่เหรอ
ไม่มันมาไม่เต็มจำให้
อ๋อมันมามาไม่เต็มเนาะ
ช่างได้
แล้วคะน้าขายไง
คะน้าโลละยี่สิบห้ากรัมละครึ่งโลสิบสามบาท
คะน้าโลละยี่สิบห้าบาทอันนั้นครึ่งโลครับ
ไอ้กำ ผม วางไว้ก่อนพี่ เลือกอยู่ โลหนึ่งนะ เท่าไหร่เนี่ยพี่
เท่าไหร่ อันนี้โลหนึ่งขีดยี่สิบแปดบาทครับ
อ่ะ โลขีด โอเคครับ ครับนี่ครับตลาดของถูก อย่างนี้กำเท่าไหร่พี่ โหระพา
อันนั้นโลละสี่สิบบาทครับมีช่าง
โลเท่าไหร่นะ
โลละสี่สิบบาทครับ แบ่งแบ่งได้ครับห้าบาทสิบบาท
อันนี้เท่าไหร่พี่ลองชั่งดู
น่าจะสิบบาท
กับคะน้านี่ครับโหระพาสวยๆสิบบาทเอง อันนี้ก็เป็นแมงลัก ตั้งโอ ครับตลาดของถูกครับนี่ครับเป็นตลาดผัก ชมขายไงพี่ชม
ชมโลละหกสิบบาทครับ
เอาให้สักยี่สิบบาท
ได้ครับ
ได้เนาะแบ่งได้เนาะ
ได้
พี่ผมขอถ่ายคลิปวิดีโอนิดนึง มาวันนี้มาดูตลาดของถูก ต้นหอมครับท่านผู้ชม อันนี้ผักนี่มาจากไหนเนี่ย
ผักมาจากเสริงสางจ้า
อ๋อมาจากเสริงสางเลยท่านผู้ชมครับนี่ครับ มาเยอะแยะเลย ผักสดๆเลยวันต่อวันเลยเนาะ
ค่ะ
วันนี้มะเขือถุงเท่าไหร่
มะเขือสองร้อยยี่สิบ
โอ้ผักเริ่มแพงแล้วเนาะ
อันนี้อยู่คือตา
นี่มะเขือสาลี กระเจี๊ยบ มะเขือครับท่านผู้ชมครับนี่ครับ
เอาถั่วพูไปถุงหนึ่งเด้อ
จ้า สามโลนะ
เออ
นี่พูดกันไหมคะ
โอ้ยอยากขายกันทุกคนเลย อยากขายก็จะตายเนาะ ใบมะกรูดไม่มีนะ อ่าใบมะกรูด สิบบาท สิบบาท สิบบาทเนาะ
พี่เอาต้นหอมให้ผมสิบบาทเลย
เดี๋ยวรอก่อนนะคะ
ต้อง แยกขายได้เลยเนาะ
แยกทุกอย่างเลยจ้ะ
ถามว่าจะเอาอะไรอย่างเธอไม่หลักมาสั่งกับข้าว
เออ
มีด้วยเนาะ
ถามว่าจะเอาอะไรอย่างเธอไม่หลักมาสั่งกับข้าว
ครับร้านนี้ก็จะเป็นร้านที่แยกขายครับท่านผู้ชมนะ
จะเอาอะไรอย่างสั่งหนาจะเอาเออ
อันนี้ก็จะเป็นใบโหระพา ครับ
เออมันจะมีเน็ตหรือไม่ยิน
อันนี้ผักนี่มาจากไหนเนี่ย
มาทุกที่เลยค่ะมาจากคอนบุรีเสริงสางปักธงชัยมาหมดเลย
อืมของผมป่ะ ใช่ของผมป่ะ
ผักชี
อ่ะ
จ้ะใช่
สิบบาท ใส่ไปนิดนิดเลย ขอบคุณมากครับ
ยิ่งแพงใหญ่เลยร้อยสามสิบหนึ่ง
ตอนนี้ผักชีแพง
แพงแล้วเหรอ
จ้าแพงแพง
เท่าไหร่เนี่ย
โลโลละร้อยสามสิบบาท
โลร้อยสามสิบบาทผักชี
จ้ะ ผักใบไม่แน่นอนเดี๋ยวพอแพงเดี๋ยว
อืม
ใช่
แล้วผักชีฝรั่ง
สีฝรั่งแบบนี้กำละสิบห้าบาท
กำละสิบห้าบาท
จ้า ตอนนี้มีถั่วมีแตงมีกะหล่ำมีผักชีมีข่าย มีผักกาดขาวที่แพงที่สุด
นี่ก็จะเป็นต้นหอม อันนี้ผักมาจากไหนเนี่ยพี่
ผักจากสวนครับ
มาจากที่ไหนครับ
สวนไอเนี่ยไอ ตรงข้ามกับศาลปกครองอ่ะถนนบายพาสอ่ะ
อ๋ออยู่แถวนี้เองอ๋อแถวบายพาส อันนี้ปลูกเอง
ไม่ใช่ลูกสวนปลูกผมมา
ลูกสวนปลูกแล้วทางพี่ก็เอามาขาย
ครับ
เออมีทุกอย่างเนี่ยเนี่ย
ครับ
เกือบทุกอย่าง
เกือบเกือบจะ
นี่ปลูกแถวศาลปกครองนั้นเลย
ครับแถวหลังสวนคนละฟากขากับคนละฟากกับศาลปกครอง
อ๋อ เส้นนั้นก็เป็นบายพาสแต่ขอนแก่นตรงข้ามกันเข้าไปลึกๆเนี่ย
ครับโอ้เยอะแยะ
ที่สามารถไปทะลุเอ่อแถวไอ้โนนไทยได้
ครับนั่นแหละโอ้ผัก
เออ
แถวนั้นมันมีคลองน้ำ
แต่ช่วงนี้มันแรงหน่อยผักเริ่มแพง
ครับผม
ช่วงโควิดเป็นไงมั่งรอบสาม
ผม ขายของไม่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 ค่อยได้
ขายไม่ได้ ก็เอาพอขายได้อืม โอเคครับพี่ขอบคุณมากครับ
ครับ
อันไหนคะ
เป็นอาคารผลไม้ครับแหล่งรวมในส่วนของผลไม้ทุกชนิดท่านผู้ชมครับที่ตลาดเทิดไทครับท่านผู้ชมครับตรงนี้นะครับ ข้างในก็จะมีแผงร้านทั้งส่งทั้งปลีกในส่วนของ ผลไม้ทุกชนิดครับท่านผู้ชมที่อาคารผลไม้ บริเวณที่ท่านเห็นอยู่ตรงนี้ก็จะเป็นลานจอดรถครับ มีลานจอดรถเป็นร้อยคันครับท่านผู้ชมครับสามารถมาจับหาซื้อหาได้เลยท่านผู้ชม ที่ตลาดเทิดไทนี้นะครับ นี่ก็เป็นบริเวณจอดรถครับท่านผู้ชม เป็นลานจอดรถรองรับ ท่านผู้ที่จะมาจับจ่ายสินค้าในตลาดเทิดไทได้สบายเลยครับท่านผู้ชมครับเป็นร้อยคันนะฮะ ครับท่านผู้ชมครับหากชมคลิปนี้แล้วนะฮะนะครับเอ่อ ชอบนะฮะให้ช่วยกดติดตามให้ผมด้วยต้องกราบขอบพระคุณมากครับที่รับชมคลิปของเรานะฮะวันนี้ต้องกราบลาท่านไปก่อนครับกราบขอบพระคุณมากครับท่านผู้ชมครับ ไม่มีการแต่งหน้า
ไม่มีค่ะ
ก็คือจัดจัดขึ้นไปให้มันได้พื้นที่เยอะอ่า
จะเรียงให้ดูสวย เพื่อที่จะมันวาง
เงาะระยองครับโทษโทษทีนะครับตรงนี้รับรองหวานหวานกรอบ
หวานร่อนค่ะ
หวานอะไรนะฮะ
หวานร่อนค่ะ
ไอ้กรอบนี่ใช้ได้ไหม
ใช้ได้ค่ะ
เอามาเลยผมจะชิมดูครับขออนุญาตนะครับอืมนี่ครับทางน้องขนุนก็เลยฮะ
ให้ลองชิม
เอ่อ ให้ลองชิมดูครับ อืมร่อนจริงๆไม่ติดครับ
ค่ะไม่ติดเม็ดค่ะ
ไม่ติดเม็ดหวานร่อนจริงๆ
ใช่ค่ะ
นะครับนี่ก็เป็นอีกจุดหนึ่งนะครับเงาะนี่มีเข้าวันเท่าไหร่
มีเข้าทุกวันค่ะวันละสองร้อย
วันละสองร้อยกิโล หมดไหม
หมดค่ะ
ช่วงโควิดรอบสามเป็นยังไง
ช่วงโควิดรอบสามที่ร้านยังถือว่าไม่มีผลกระทบอะไรนะคะ
อ่ะโหคุยเลยครับท่านผู้ชมครับไม่มีผลกระทบ โอเคครับนี่ครับท่านผู้ชมเงาะฮะ เป็นเงาะพันธุ์โรงเรียน
เงาะโรงเรียนค่ะ
เงาะโรงเรียนหวานล่อนนะฮะแต่กรอบอ่าโอเคผมเติมกรอบให้อีกนิดหนึ่งครับแล้วตรงนี้เป็นสินค้าอะไรครับ
ทุเรียนทอดค่ะ
เป็นทุเรียนทอดอืมอืมครับเป็นวัสดุแปรรูปจากทุเรียนครับเป็นทุเรียนทอดเริ่มต้นที่ราคาโลเท่าไหร่
เริ่มต้นที่ขีดละร้อยยี่สิบบาท
ก็โลละพันสอง ใครยังมาซื้อเป็นโลก็บ้าละ <laughs> โอเคครับท่านผู้ชมก็เลยแบ่งขายออกมาแพ็กเกจเป็นแพ็กเกจเท่าไหร่ตัวนี้
ร้อยห้าสิบบาท
ร้อยห้าสิบบาทครับอันใหญ่
อันใหญ่สามร้อยห้าสิบ
โอเคครับท่านผู้ชมมีทุเรียน กรอบขายด้วยนะครับทุเรียนทุเรียนทุเรียนเขาเรียกทุเรียนทอดนะโอเคครับทุเรียนทอดครับ อ่าตอนนี้พ่อค้าก็กำลังเอ่อเข้ามาคอมเมนต์ในการวางทุเรียนเลยตรงนี้เป็นการขายหน้าร้านเนาะพี่เนาะ อืม อันนี้เป็นทุเรียนที่ปอกขึ้นมา
บอกบอกแพ็คช่างกิโลขาย
เออช่างกิโลขาย ราคาก็ติดเอาไว้ท่านผู้ชมครับนี่ครับทุเรียนครับ ร้านเดียวกันป่ะเนี่ย โอ้ร้านใหญ่เนาะ ครับตลาดเทิดไทยครับท่านผู้ชมนะช่วงนี้ผมก็เลยมานำเสนอ นะเกี่ยว สินค้าทุเรียน นะฮะ เป็นทุเรียนจากระยองครับท่านผู้ชมช่วงนี้นะครับ พี่ผมถามพี่นินอันนี้เป็นไร ไม่เป็นไร
ลาดำ ลาดำ
ไม่มีปัญหาแต่ถ้าทิ้งไว้นานเสร็จ
ไม่มีปัญหาหวาน ไม่มีเผ็ด
ไม่มีเสร็จ
อร่อยกว่า รสชาติจะดีกว่ามัน
รสชาติดีกว่าตรงนี้อีกลาโอ้โห ทุเรียนที่ขึ้นลารสชาติจะดีกว่ามันดียังไงกรอบหวานมัน
ถ้า ถ้าไม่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 หอมไม่หวานแมงไม่มามาดุมหรอก
อ๋อโอเคครับหมายเป็นคำตอบที่ดีมากไม่ ไม่หอมไม่หวานไม่อร่อยแมงไม่มาดมครับท่านผู้ชมครับนี่ครับ
ใช่
<laughs> ว่าไปตามเกมเลยครับท่านผู้ชมครับ